โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานศีลและสมาทานไปกรรมฐานแล้วตอนนี้ไปก็เป็นโอกาสที่ท่านจะเจริญสมถกรรมฐานและมีปัสนากรรมฐานวันนี้มีท่านผู้มมาขึ้นใหม่ ็อยากขอพูดเป็นกรรมฐานรวมทั้งเก่าทั้งใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดอันดับแรกในการเจริญเป็นกรรมฐานก่อนที่จะพิจารณาใดๆก่อนที่จะพิจารณาใดๆทั้งหมดก็ให้ตั้งใจคิดไว้ว่าเราเกิดมานี้เต็มไปด้วยความทุกข์ให้พิจารณาไว้เสมอว่าชาติทีกสุขาความเกิดเต็มทุกข์ คำว่าความเกิดเป็นทุกข์เพราะเกิดมาแล้วก็พบกับความหนาวบางความร้อนบางความหิวความกระหายความป่วยไขไม่สมบายความปรารถนาไม่สมหวังแล้วก็มีความตายเป็นอันดีสุดการพัดพลาดจากของรักของชอบใจทุกอย่างเป็นทุกข์ทั้งหมด <c oughs> อันนี้ก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วย เพราะตามที่พูดไปถ้าฟังไว้เฉยๆมันเป็นสัญญาถ้าเราไม่คิดตามให้พิจารณาไปด้วยปัญญามันก็ไม่เกิดเมื่อฟังไปก็ต้องใช้ปัญญาพิจรารณาว่าทำไมจึงเรียกว่าทุกข์ความหนาวจัดมันเป็นสุขก็เป็นทุกข์ร้อนจัดเป็นสุขก็เป็นทุกข์ ความหิวความกระหายเป็นสุขือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นความสุขจะเป็นทุกข์ความปรรถนาไม่สมหวังเป็นสุขจะเป็นทุกข์การกระทบกระท่กกะทงกอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจมันเป็นสุขจะเป็นทุกข์ความแก่ทำไมถึงหูฝ้าตาฟางผมหงอกฟันหักร่างกายหมดเรี่ยวแรง ไม่มีกายคล่องตัวนอนก็นมาพอ,อยะได้กินก็นมาพอ,อยหลับมันเป็นสุขก็เป็นทุกข์และในที่สุดความตายจะเข้ามาถึงเราเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นสุขก็เป็นทุกข์นี่นำพิจาราเ,าเองถ้าว่าสุขก็เกิดต่อไปถ้าว่าทุกข์ก็หาทางหลีความทุกข์ไปเสียให้้น แต่ว่าองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสานดาสมมาสมุทธเจ้ากล่าวว่ามันเป็นทุกข์น้อทุกตัวนี้มีอะไรเป็นปัจจัยหายเหตุต่อไปการเจริญพระกรรมฐานเรามุ่งหน้าอย่างเดียวคือตัดความทุกข์ให้สิ้นไปจากใจไม่ใช่ตัดความทุกข์ให้สิ้นไปจากขันห้า ขันห้าม,มันเป็นทุกข์แต่ถ้าว่าใจเราต้องไม่ทุกข์ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาในความทุกข์ที่ไม่เกิดขึ้นมาอาศัยอะไรเป็นเหตุความจริงร่างกายของคนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมมีความแก่มีการป่วยไข้ไมส่สบายมีความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย และมีความตายเป็นที่สุดนี่มันเป็นธรรมดาของมันและร่างกายจริงๆมันก็ไม่ได้ทุกข์และใครเป็นผู้ทุกข์คนที่ทุกข์ก็คือใจจิตมันเข้าไปรับรู้และจิตมันรับความทุกข์แล้วทำไมจิตมันยังทุกข์เพราะสภาวะของจิตมันเร็ว มันไม่ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงที่มันจะทุกข์เพราะว่าจิตมันไปยึดตัณหาสามประการเป็นกำลังใหญ่ได้เป็นหลักปฏิบัติคือการมาตัณหาสิ่งใดที่ยังไม่เกิดขึ้นอยากให้มันเกิดขึ้นเราเป็นเด็กอยากโตตัวนี้เป็นของธรรมดาแต่โตเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็อยากเป็นหนมสาวเป็นของธรรมดาพอเริ่มแก่ไม่อยากแก่นี่ผิดธรรมดาไปแล้วเพราะว่ามันจะต้องแก่เนี่ยแล้ไม่อยากแก่อารมณ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ผิดธรรมดาเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์พอจะตายแล้ก็ไม่อยากตายมันก็เป็นปัจจัยเกิดความทุกข์ไอ้ความไม่อยากแก่เป็นภวะตัณหาไอ้ตัวไม่อยากตายเป็นมิภวะตัณหา ในกรรม,มตันหาที่มองเห็นชัดคือเราเป็นบุคคลผู้เดียวก็มีความทุกข์พออยู่แล้วพระพุทธเจ้ากล่าวว่าภาราเฮเวปัญจจกขันธาขันธ์้ง้หลายห้าเป็นภาระอันหนักแต่มันพอใช่ไหมอะไรนะภาระขันห้าคนเดียวหนักพอแล้วเราก็บอกไม่พอต้องการไม่ข้าขันคือคู่ครองเป็นสิบขัน นี่ก็เพิ่มภาระการหนักใจหนักกายมากขึ้นกิรกายง่ายก็ต้องมากขึ้นการละอกเาใจซึ่งกันและกันก็มากขึ้นคนเข้ามาอยู่ใหม่คนเดียวเราก็ต้องแบกกาลังใจคนอีกรับเป็นสิบก็เป็นพวกบางเป็นพี่บางเป็นน้องบางเป็นญาติบางนมันก็เพิ่มความหนักเมื่ออยู่ด้วยกันสองคนเป็นคู่ครองอยังไม่พออยากจะมีลูกอยากจะมีหลานอยากจะมีเลน มันก็เพิ่มทุกข์มาหลักเี่เป็นกรรมมตัทหานี่พระพุทธเจ้าตัดทุกข์ก็ให้ตัดทัณหาสามรการเือตัณหาสามราการกรรมมตัทหาภวะตัณหาวิภพะตัณหา้ดยการตัดตัณหาสามรการนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารให้ใช้มรรป8มีสมาธิถีเป็นต้น ต่มรักแปดนี่จริงๆย่อลงไปเหลือสามรายการคือศีลสมาธิปัญญาไปไล่แปดก็พอดีไม่จบไม่จบก็ไม่เป็นไรดีไม่ดีก็ขี้เกียจมันยุ่งมากไปนี่มรมักแปดจริงๆท่านย่อลงมาเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญาอันดับแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าให้มีศีลบริสุทธิ์ ในเรื่องโทษศีลบริสุทธิ์เนี่ยความจริงเราไม่ต้องไปนั่งระวังศีลนะถ้าเรามีเมตตาความรักรกรุณาความสงสารมุติตามีจิตอนโยนมีชาดิสียาใครอุเบคาความบางเฉยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีเมตตาควา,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 ามรักกรุณาความสงสารสองประการพอแล้วศีลนะนะบริสุทธิ์ เรารักแล้วเราก็ฆ่าเขาไม่ได้เราก็โมยเขาไม่ได้แล้วย่งคนรักเขาไม่ได้เราโกหกไม่ได้เป็นต้นเราสงสารเราก็ทําอย่างนั้นไม่ได้ศีลมันก็บริสุทธิ์ศีลจะบริสุทธิ์ได้เพราะเมตตากรุณาทั้งสองราการในเมื่อเรามีเมตตากรุณาทั้งสองราการนี้แล้วเราก็ให้ทานและพระคุณาตัวสงเคราะห์เมตตาความรักคุณาความสงสารไม่อยู่ ว่าเป็นปัใจจัยให้เราบริจาคทานปรารถนาจะส่งข้อบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้มีความสุขเมื่อการส่งขคือการบริจาคทานมีขึ้นทานเป็นปัจจัยตัดโลภความโลภจัดว่าเป็นกิเลสต,ตัวสําคัญเป็นปัใจจัยให้เราเกิดเ <c oughs> มื่อการให้ทานบ่อยๆความโลภมก็หายไปให้ทานไปทีหนึ่งความโลภก็หายไปทีหนึ่ง เมื่อนักเข้าจึงเริ่มมีกำลังใจใจเต็มจิตใจไม่อยากจะโคตรจะโกงใครมีจิตใจอย่างเดียวปรารถนาจะส่งข้อบุคคลอื่นให้มีความสุขตามกำลังที่เราควรจะทำได้ตั้งแต่ลืมตามาถึงหลับไปใหม่มีใจอย่างเดียวปรารถนาจะส่งเคราะห์หรอกเพราะคนละสัตว์ให้มีความสุขเท่าที่เราจะทำได้ไม่ใช่ว่าเกินกำลัง อย่างนี้ชีวะทานารวรมีสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นการตัดโลภะค,ความโลภเป็นได้เป็นก้าวแรกที่เราจะเข้าถึงสิ่งผลิตภัณฑ์โดยการที่สองเมตตาจิตความรักกรุณาความสงสารก็เป็นปัจจัยให้เราตัดความโกรธความพยาบาทเมื่อเรารักแล้วเราจะนั่งโกรธความพยาบาทไปได้อย่างไงรั้งรักสงสารมันก็หมดไป เป็นอันว่าต้นเหตุกิเลสใหญ่ได้แก่กุศลนโมลข้อที่สองคำ่า,าอ,อุศสนมูมนก็รากะาอของอุศสไแ้แก่ความโกรธความเหยบบัตมันก็พินาศไปโดยอานาจของเมตตานี่เพราะอาศัยมีความรักความเมตตาเป็นสำคัญเ,เป็นปัจจัยให้ศินบริสุทธิ์เมื่อมีความรักความเมตตาเป็นปจัจจัยศีลินบริสุทธิ์เมื่อสินบริสุทธิ์ก็เป็นเหตุนให้เกิดสมาธิ สมาธิก็เด้การตั้งใหม่คือการตั้งใจไว้โดยเฉพาะตั้งใจไว้ในส่วนใดคือตั้งใจไว้ในอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราฝึกกันให้ภาวนาว่าพุทโธวลา้ายใจเข้านึกว่าพุทวลา้ายใจออกนึกว่าโธ ให้ใจเข้าให้ใจออกก็ดีแปรนาปา,ธธานุสติกรรมฐานทําจิตให้พ้นจากที่วนหาพรอพุทธเจ้ากุศลใจกุจก,ก็เป็น,ธธนกุศลเลกไว้เสมอว่าพุทโธนี่เป็นพระนามความดีพระค์ออสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าและเมื่อเรานลกถึงพระพุทธเจา้าก็จัดเป็นพุทธ,ธานุสติกกรรมฐานเป็นบุญใหญ่ <c oughs> นี่มาสินบริสุทธิ์ทำให้ใจเป็นสมาธิใจแล้าก,ก็อารมณ์ที่เป็นกุศลนี่สำหรับนักปฏิบัติใหม่สร้างอารมณ์ใจให้ทรงตัวแบบนี้พอแล้วแต่ว่าคำไม่พอทำให้เห็นว่าพอไม่ใช่จบคืออารมณ์ถ้าเป็นกุศลอยู่เป็นปกติอย่างเร็วที่สุดเราก็เกิดเป็นอิวดามีอารมณ์อย่างกลางเราก็เกิดเป็นลม ในเมื่อมีเมื่อสม,มาธิเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิดเพราะว่าจิตมันมีอาการหยุดจากความฟุ้งซ่านปัญญามันตัวไหนจะเกิดก็ตัวหันไปเห็นว่าชาที่ทุคขาความเกิดเป็นทุกข์เชรามีทุคขาความแก่เป็นทุก,กข์อรนัมมีทุคขงความตายเป็นทุกข์ โสกะปีเทวะทุกขโทมนัสุปายญญาตเป็นต้นความเศร้าโศกเสียใจยเป็นทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ทำไมจึงทุกข์ทุกข์เพราะว่าเรายึดขันห้าในร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรานี่ปัญญาเห็นแบบนั้นแล้วมันมีปัญญาพิจารณาว่าไอ้ร่างกายนี่มันประกอบไปด้วยธาตุสี่ มีอาการ3 2มสองมันเต็มไปด้วยความสกปรกไม่มีสภาวะทรงตัวแล้วก็มันก็มีอาการสลายตัวคือมีความตายไปในที่สุดเป็นน้ำมันร่างกายตายแน่แต่เราไม่ตายเราก็ได้แต่จิตที่เข้ามาเสียงสถิตอยู่ในร่างกายถ้าร่างกายตายเราตายด้วยเรื่องการไปสวรรค์ไปนรกมันก็ไม่มี กายเกิดใหม่เป็นคนเป็นสตจฉานเป็นเปนตสุรกายมันก็ไม่มีที่ร่างกายมันตายเราไม่ตายเราก็ต้องมานั่งนึกดู้วยปัญญาร่างกายนี้ทําไมมันจึงตายและเราทําไมจึงไม่ตายเราคือจิตเพราะว่าร่างกายที่มันจะมีเกิดึ้นได้ก็เพราะกิเลสความชั่วของจิต ตัณหาความทยานอยากตามิกรามมาแล้วอุปาทานความยึดมั่นถือมัน่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีดนร่างกายร่างกายเป็นเราของเราแล้วก็วัตถุตัต่างในโลกพวกนี้ลายของของกูนี่ของกูหนวกของกูแต่ความจริงนี่มันไม่ใช่ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราก็ต้องังคับมันด้านให้มันส่งตัว เนือแท้จริงๆที่หนหได้บังคับมันไม่ได้มันไม่โฉงตัวมันมีการสลายตัวไปในที่สุดนั้นบ้านบ้างกายก็มีสภาพเหมือนกับบ้านเชาวมี่การเช่าอยู่ชั่วคราวในที่สุดหมดมระยะเวลาการเช่าก็าไล่เราไปนี่ตอนที่เราไปจากร่างกายหรือบ้านเช่าหลังนี้ต้องคิดให้ดีตอนนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรามีทุนดีไปเราก็มีความสุขถ้าเราเป็นคนขาดทุนไปเราก็จะทุกข์หนักแตามีสภาวะเสมอต้นเสมอปลายมาแค่ไรไปแค่นั้นก็ชื่อว่าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเท่าเดิมขาดทุนเหมือนกันม่อมาเหนื่อยแล้วมันต้องดีกว่าเกา่าเล้วก็ต้องนั่งตั้งใจดูทุนที่เรามาเรามีอะไรบ้างทุนเดิม ทุนเดิมที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ได้นี่เราเคยมีสินห้าบริสุทธิ์เคยมีกรรมบท10สิบริสุทธิ์ฉะนั้นเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ถ้าเราต้องการเป็นมนุษย์ต่อไปเราก็ต้องเป็นคนมีสินห้าบริสุทธิ์และมีกรรมบท10สิบริสุทธิ์ถ้าสินบกพร่องตัวใดตัวหนึ่งเราขาดทุนแน่เพราะเป็นปัจจัยเปิดทางเข้าไปสวยบาบาโยกูยเป็นสัตว์ดระชานก็ขาดทุน เกิดเป็นคนแล้วตายลงนรกเปไมขาดทุนหลักถ้าเกิดเป็นคนตายเป็นคนก็เชื่อว่าขาดทุนพอมาเกิดเป็นคนแล้วมันควรจะตายเต้าไปหาความเป็นเทวดาเป็นอย่างเร็วนี่เรากลับมาเกิดเป็นทุนอีกก็เชื่อว่าการลงทุนอันนี้ไม่มีผลเลยเปล่าใช้ไม่ได้ นี่ตรวจพืนเราเรามาเป็นมนุษย์ได้เพราะอาศัยสินห้าบริสุทธิ์และการบ,บทสิบริสุทธิ์เป็นลดับแรกจึงมีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์มาเป็นมนุษย์ได้เป็นมนุษย์แล้วเรามีเครื่องใช้ไม้สอยมากก็าตามน้อยก็าตามที่เรามีของใช้มีข้าวกินมีผ้าหนุ่งม,มีอะไรต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นเพรากาใช้ทานการให้ มีเมตตาความรักรุณาความสงสารทรงครอบุคคุสัตว์อื่นให้มีความสุขนี่ถ้าเราตัดทางการให้เรากลายเป็นคนจนแล้วกาดหน้ามันก็ขาดทุนถ้าเกิดเป็นคนถ้าเราให้ทันไม่เสมอและการให้ทนันมันมีอยู่สองประการให้หวังการตอบแทนอย่างหนึ่งอันนี้ทันนี่เร็วมากมีผลเหมือนกันแต่มีผลเร็ว ร่ให้เพื่อการสงเคราะห์ตัดไปเลยให้เพื่อประสงค์จะสงเคราะห์เขามีความสุขเพราะเราไม่ไม่หวังผลตอบแทนเป็นการตักกิเลสภายในได้กระโลขาความโลกอย่างนี้เป็นการให้ทานที่มีกำไร <c oughs> นี่การที่เราจะมีปัญญาพิจารณาอะไรต่ออะไรได้ก็อาใัยการอบรมธรรมคือสร้างสมาธิจิต ได้ใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้ามาในการก่อนคนเราเกิดมามีเป็นคนเหมือนกันที่มีฐานะไม่เสมอกันเขาว่ามีสภาวะการบริจาคทานไม่เท่ากันของอาจจะให้เท่ากันแต่ใจมันไม่บริสุทธิ์เหมนกันจะมีฐานะไม่เท่ากันที่มีรูปราา่างหน้าตา飒ส,สวยไม่เสมอกัารเราว่าศีลบริสุทธิ์ไม่เสมอกัน นี่ที่ปัญญาไม่เสมอกันครับพระว่าเมื่อการก่อนที่เราจะกิมาเกิดนี่เราใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงคือทำจิตบริสุทธิ์ไม่เสมอกันถ้าจิตบริสุทธิ์เท่ากันก็มีปัญญาเสมอกันที่เขามีปัญญามากกว่าก็สนแสดงว่าเขาฝึกจิตในด้านปัญญามาดีกว่าเรา นี่การฝึกจิตในด้านปัญญาเราใช้อะไรเป็นสําคัญพระพุทธเจ้าบอกว่าใช้กายสกายทิฏฐิเป็นสําคัญให้พิจารณาว่าร่างกายมันเป็นเราไหมถ้าเป็นเราจริงมันจะแก่ไหมเราไม่อยากแก่มันจะป่วยไหมเมื่อเราไม่อยากป่วยมันจะตายไหมเมื่อเราไม่อยากตาย มันจะหิวมันจะกระหายมีความหนาวความร้อนเพมาเราไม่ต้องการเป็นอย่างนั้นถ้ามันเป็นของเราจริงๆเราต้องมาขคับมันได้แต่นี่เราบังคับมันไม่ได้เหมือนกับบ้านที่เราอาศัยบ้านมันใหม่แข็งแรงดีแล้วก็นั่งภาวนาว่าบ้านหลังนี้จะมีสภาพอย่างนี้มันจะเป็นไปตามใจเราหรือไม่มันเป็นไปไม่ได้มันสุดโทรมตลอดทุกวัน แล้วแสดงว่าบ้านนี่มันก็ไม่ใช่เราร่างกายก็เป็นสภาพเหมือนกันในเมื่อบ้านมันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรานี่เราจะไปสนใจรับกับมันกฎธรรมดาที่มันมีอยู่ยังไงเอาจิตเข้าไปยอมรับรับถือใช้ปัญญาเป็นเพื่องพเจารณาจะแบกความหูเข้าไปใช้กฎธรรมดาที่เราเห็นอยู่ชัดๆเกิดมาแล้วเป็นเด็ก มันก็จะเริญขึ้นมาทีละน้อยละน้อยเราเรียกก็ว่าเจริญเติบโตขึ้นแต่ความจริงมันเดินเข้าไปหาความตายที่เราคิดว่ามันจะเริงขึ้นนําไปความโงหของเราไม่ใช่ความฉลาดแต่เมื่อมันเติบโตถึงที่สุดมันก็ต้องสมทุบส,สมไปลงงเรืเ่อยๆที่ลงไม่ขึ้นละนี่มันเป็นของธรรมดา แการป่วยไข้ไม่แรงก็ไม่สบายของร่างกายเป็นปกติของคนทุกคนไม่มีการหลีกเล่นไม่มีการหลีกพนทุกคนทุกคนมีสภาพเป็นอย่างนั้นในที่สุดความแก่หูฝ้าตาฟางฟันหักผมหักหลังค่อมร่างกายหมดไปเรียบแรงหมดไปนีมันก็เป็นเรื่องธรรมด,ดาของร่างกาย ในที่สุดความตายเข้ามาถึงมันก็เป็นปกติแต่อาการของมันนี่ถ้าจิตมันฉลาดสักตัวเดียวจิตมันก็จะยอมรับรู้กฎของความเป็นจริงว่าร่างสภาวะร่างกายมันเป็นอย่างนี้เมื่อจิตรับทราบจิตก็ทรงบเบกขาวางเฉยร่างกายมีไว้ใช้งานเราใสายมันก็บำรุงรักษาไปตามแกี่ตามการตามสมัย ในเมื่อมันหิวแล้วก็หาอาหารให้มันร้อนแล้วก็หาน้ำมาอาบหาเครื่องทำความเย็นมันหนาวล้วก็หาเครื่องทำความอบอุ่นก็คิดว่าเราประคับประคองมันไว้แค่มันทรงตัวอยู่แต่ในขณะเดียวกันเราก็ทําจิตของเราผ่อนใสไม่ยึดมันม่นถือมั่นในมันรู้ตัวอยู่เสมอว่าสภาวะความจริงของมันเป็นอย่างนี้ เม่เกิดแล้วก็เสียมเสียมแล้วก็แก่แก่แล้วก็ตายเป็นธรรมดาเราก็คอยย้อนอยู่เสมอว่านี่เวลาการผ่านไปมาเท่านี้ร่างกายมีสภาพอย่างนี้ผ่านความทุกข์มายอย่างนี้ต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นอีกมันจะหนักกว่านี้อีกดูคนแก่เป็นครูทำไมชาเราต้องแก่แบบนี้ดูคนป่วยเป็นครูว่าสักวันหนึ่งเราต้องป่วยแบบนี้ ดูคนตายเป็นครูสักวันหนึ่งขนาดเราต้องตายแบบนี้เตรียมกายเตรียมใจกับแบบเม้กาการอย่างนั้นปรากฏวันไหไรเราถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาทรงมีงขายความบางเฉยเันาไม่จะเป็นยังไงก็เชิญเป็นไม่จะแก่ก็เชิญแก่ไม่จะป่วยก็เชิญป่วยแล้วษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมัน ขั้นห้าที่เต็มไปด้วยความไม่คงตัวเรื่องไม่เชื่อเอาใจไม่มีผลองค์สมเด็จพระทศพลสั่งสอนให้เราวางทิ้งไปเสียไม่ต้องการมาันอีกเราก็วางทิ้งมันไปใจไม่สนใจกับร่างกายก็ลงตามหน้าที่แต่มันจะตายก็เชิญตายมันอยากจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เชิญจิตใจสบาย ร่างกายมันไม่มีทุกข์ร่างกายมันไม่เคยปวดทุกข์ไอ้ที่ทุกข์เป็นใจมันทุกข์นื่เธอวารวางภาระคือยอมรับนับถือล่างหาความจริงให้พบค้นคว้าความจริงให้พบนึกมาซะตั้งแต่เชา้ายันค่ำคก่อนจะหลับเนื่ตอนตื่นใหม่ๆที่ยันหลับเราสภาวะขครงร่างกายมันเป็นทุกข์อย่างนี้มันไม่เที่ยง มันจะต้องแก่มันจะต้องป่วยมันจะต้องตายมันจะต้องกระทบกระทั่งกรรับอารมณ์ที่เราไม่ถูกใจและการย่างไรเกิดขึ้นมาเราพิบวตินี่ธรรมดาเรารู้แล้วใจก็สบายเป็นอันว่าพระอรหันต์หลายที่หมดทุกข์ก็เพ่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาถ้าจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎธรรมดาทั้งหมดเพียงแค่นี้ที่านบอกว่าเราหมดกิเลส ให้ตัวหมดกิเลสมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ปัศนาญาณนันบอกรู้แจ้งเห็นจริงถ้าใช้ภาษาไทยจะชัดแปลว่ายอมรับนับถือกฎข้งความเป็นจริงอารมณ์ไม่ฝืนมันเป็นยังไงก็ช่างมันตามใจมันเป็นเรื่องของมันเราพร้อมเสมอว่าจะต้องจากมันไปแล้วก็ไปอย่างไม่มีวารกลับมาพบมันอีกคือต้องการผลิธาน ได้จิตรอใจของเราต้องการไม่พานแล้วก็หาทานตัดราคะกับโลภะค,ความโลภเสียด้การให้ทานหาทานตัดความโกรธได้มีความเตาาตมตตากรุณาตั้อมประการหาตัดความหลงในการพิจารณาตามดีการามาแล้วเพียงเท่านี้คําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบพิตรแก้วที่ทรงยกย่องว่าทุกท่านจะเช็ดกิดพระพุทธศาสนา กิจอื่นที่จะไม่ท่องทําไม่มีสําหรับที่จะต้องทําไม่มีสําหรับเราอยู่แล้วนั่นก็คือความเป็นพอรหันเขาเป็นแค่นี้เท่านั้นพระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะพูดก็เลยเปนานแล้วต่อตอนนี้ไปพรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดารงจิตให้มัน่นกำหนดรูลมหายใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัติยาไส้กว่าจะดีสัญ,ญญาบอกหมดเวลา